เอ้า เป็นหยังบาดนี่ กินอิหยังหั่น หืม คือเนี่ยกินแท้บาดนี่ เรียบกินฮอดกระดาษ กินไปกินไป เนี่ยตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวน้อยๆก็ยากกว่าหมู่ตัวนี้ ชื่อว่าอิหยังนี่ ชื่อว่าจิไดเอ้ย อ๋อ สูงไม่หยัง เบิ่งอะไร ดูโอ้เขากล้องก็เป็น <laughs> กระแลง เขากล้องอ่านะ เพิ่นนี่บ่เขากล้องน้ำหมู่บ่นี่ ยืนยืนยืน ยืนเขากล้องหันหน้ามาดีๆ หันหน้ามาเร็ว เอา คือบ่หันหน้ามา อ่า ตัวเล็ก